ามพี่เบิ้ลหน่อยว่าทำ sound ยังไง ทำไมมันล็อกสะใจขนาดนี้
เราว่ามันเป็น character เราอะครับ
Sonnox Oxford Limiter อันนี้ใช้กับอะไรพี่
Master Bus เลยครับ LR เลยครับ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายที่จะผ่านออกไปเลย เราแค่รู้สึกว่าเราอยากได้ที่มันแบบความไดความ warm ของมันอะไรเงี้ย มันสุดยอดเลยครับ เสียงมันไม่เปลี่ยน มันไม่ทำให้
อ่า
dynamic ของ master เราเนี่ยรู้สึกเปลี่ยนไป แต่แค่อาจจะเพิ่มย่านที่มัน
อืม
warm ขึ้นมา
อืม
ให้มัน hot ขึ้นอะไรเงี้ยครับ อันนี้คือแบบ favorite เรามาก บอก trick เลยนะครับ gain reduction เราเนี่ยแทบจะแบบแค่3เม็ดนะครับ
ครับ
เม็ดเหลืองนะ gain reduction เราแบบแตะน้อยมาก
อ๋อ
ส่วนมากเราไม่ com ใช่ครับของ
ให้กดน้อยมาก อ่า
Master Bus เราจะให้มันแบบ dynamic range มันเยอะๆอะไร
อันที่สอง SSL 4000E อันนี้ใช้อะไรครับ
ใช่อันนี้ก็เป็น main ทุกอย่างครับ kick snare tom เบสกีตาร์ร้อง
โอ้เออ
ตัวนี้มันเป็น channel strip อะครับมันมีทั้ง gate มันมีทั้ง compressor limiter มี EQ
ถ้าใช้ plugin ตัวนี้ทุก channel ก็เหมือนเสมือนว่าได้จำลอง character ของ SSL 4000E ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวที่โด่งดังที่สุดของ
ครับ
SSL ใช่ไหมครับ
ครับบางคนก็ใช้
อืม
G บางคนก็ใช้ E อะไรเงี้ยเราชอบ
ครับ
E เพราะมันล็อกกว่า
อืมโอเค
ขอบอกอันนี้ trick ของมันอีกอย่างหนึ่งว่าคอมเพรสเซอร์เนี่ยครับเราจะเห็น gain reduction สีเหลืองๆขวามือใช่ไหมครับข้างล่าง
ครับ
ถ้าเกิดตัวนั้นมันขึ้นแค่ขีดเดียวเนี่ยมันขึ้นแค่เม็ดเดียวเนี่ยมันจะทำให้เป็น
Reduction
harmonic เป็น transient เป็นแบบความ hot ความ warm ครับอันนี้ก็คือ trick ของมัน
อันนี้เป็น trick มาจากในห้องอัดใช่ไหมครับพี่เบิร์น
ใช่เขาส่วนมากเขาจะรู้กันนะครับถ้าเกิดใช้ตัวนี้อะไรเงี้ย
อ๋อคือถ้าเป็น SSL นี่ก็คือต้อง gain reduction 1 เม็ดนี่อันนี้
1 เม็ดครับเป็น transient ขึ้นมา
SPL Transient Designer
ตัวนี้ก็ส่วนมากจะใส่พวกกลองครับ kick snare tom อะไรเงี้ยครับที่เราใช้หลักๆไอ้ตรง
อื ม
attack นะครับเรามอไปเนี่ยมันก็ทำให้มันมีแบบ กระแทกขึ้นอะไรเงี้ยครับส่วน sustain มันเหมือนหางสั้นหางยาวอย่างทอมอะไรเงี้ยครับเรา insert ก่อน kick snare อะไรเงี้ยเรา insert หลัง
ให้ผลต่างกันยังไงบ้างก่อนกับหลังเลยพี่
ที่เราใส่ก่อนเนี่ยเพราะว่าต้องการ
ครับ
dynamic มันก่อนนะครับซึ่งทอมเราไม่ค่อยได้ EQ หรือว่าอะไรเยอะมากเราก็จะใช้แบบให้มันกระแทกก่อนแล้วค่อยมาจัด frequency มาอีกทีนิดๆหน่อยๆส่วนมากเราใช้ Designer Plus นะ TD ครับ TD Plus มันสามารถ sidechain ของ frequency ได้เราจะกระแทกที่ 2K เราก็ไป filter ที่ frequency 2K แล้วเราก็เพิ่ม attack หรือว่าเราจะลด attack เพิ่ม sustain ลด sustain ตรง frequency นั้นได้เจ๋งมากครับตัวนี้เจ๋งเจ๋งเจ๋งจริงคลิกง่ายๆก็
ครับ อืม
attack
ครับ
เกือบสุดนะครับ sustain ก็เกือบสุดมันจะได้ความโชะโชะใช่
อ๋อ โชะโชะก็คือต้อง SPLTD พัดตัวนี้ใส่ไปแล้วจะโชะนี่ไปที่ตัวต่อไป Pultec ตัวนี้โปรแกรม Equalizer
ใช่ครับฮาร์ดแวร์ครับ
เอามาใช้ทำอะไรครับพี่เบิร์ด
Master Bus เลยครับมันเป็น Tube EQ ที่แบบ shape ไปแล้วมันไม่รู้สึกว่ามันแบบเจ็บหูเราชอบเสียงของมันมัน smooth มากใช่ครับใช่
มีเทคนิคการใช้ไหมพี่เบิร์ด
ส่วนมากที่เราจะใช้นะครับเราเพิ่ม frequency เนี่ย100ตัวซ้ายนะครับ
ร้อยตัวนี้ low frequency 100 เฮิร์ตซ์
เรา boost ประมาณไม่ถึงเลข 2ส่วน
boost ตรงนี้
High Frequency เนี่ยครับเราใช้ประมาณไม่10ก็12แล้วแต่งานเราจะสวิตช์ความกว้างของ bandwidth เราไม่เคยเกิน5ครับ
ไม่เคยเกิน5ก็คือไม่ได้กว้างมาก
ครับเก่งมากๆครับ
อันนี้ MAAG EQ2 อันนี้ใช้
อันนี้ก็จะเป็นใส่พวกร้องใส่พวกกีตาร์โปร่ง
ใส่ใน channel ของเสียงร้องพี่ปั๊บเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มันเป็น EQ ที่มัน smooth มากครับมันเก่งต้องมีแอร์นะครับ เลือก frequency ได้แล้วก็ไปเพิ่ม แล้วมัน shape มันจะแบบมันจะ high แบบสวยๆเรียกว่าหรูหราอะไรเงี้ยใช่
มัน หรูหราเออ
ฟังแล้วมันไฮโซ
แล้วพี่เบิ้ลใช้ตัวย่าน low frequency มันด้วยป่ะครับ
ไม่ค่อยนะครับ ไม่ค่อย
ส่วนใหญ่ก็คือมีเพื่อเพิ่มแอร์อย่างเดียว
ใช่เพิ่มแอร์ครับ แต่มันก็จะมีพวก
แอร์
reverb
ใช้ตัวไหนพี่ reverb
R-verb ธรรมดาครับ หรือ reverb 1 ก็ได้ครับ reverb 1 อันนี้เป็นของ bundle ของมันนะครับ ของ Avid
ครับใช้แยกกี่ตัวครับ
reverb เราใช้สองตัวครับ เป็นกลองอีกตัวก็จะเป็นร้องครับแค่นั้นเองครับ
โอ้โหพี่วันนี้เฉลยเกือบหมดเลยนะเนี่ยผมไม่คิดว่าพี่เบิ้ลจะอธิบาย ได้ละเอียดขนาดนี้
ง่ายๆไม่มันไม่ได้มีอะไรยากครับ สุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่ที่หูเราอะว่าสไตล์เรา
ครับ
taste เราอะไรเงี้ยครับ
ขอขอบคุณพี่เบิ้ลมากขอบคุณมากมากเลยครับพี่เราได้เจอกันครับผม
ได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ